หก อาหารเช้ากินเป็นประจำเสี่ยงไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพ ต้องบอกกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับมีผู้ป่วยโรคไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะครับในประเทศไทยมากถึง แปด ล้านคนนะครับและมีปริมาณแนวโน้มที่จะสูงขึ้นในทุกๆปีนะครับและสาเหตุหลักๆผู้ป่วยโรคไตมาจากอะไรบ้างครับมาจากโรคประจำตัวที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันสูงโรคเกาต์นะครับและอาหารการกินที่เรากินเป็นประจำทุกๆวันนั่นเองนะครับและต้องยอมรับนะครับว่าการทำงานในปัจจุบันนี้นะครับเป็นการแข่งขันกับเวลาเร่งรีบนะครับรถติดหรือว่าต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานนะครับฉะนั้นนะครับการกินอาหารเช้านะครับที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะครับเป็นประจำก็เสี่ยงทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้นั่นเองและวันนี้ผมจะมาพูดถึง หก อาหารเช้าที่กินเป็นประจำเสี่ยงไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังมีอะไรบ้างอาหารชนิดที่หนึ่งนะครับปาท่องโก๋ทอดจิ้มนมนั่นเองนะครับหลายคนนะครับเป็นอาหารเช้าที่ชื่นชอบกินเป็นประจำทุกวันเลยนะครับก็คือปาท่องโก๋ครับทำมาจากอะไรครับทำมาจากแป้งขัดขาวนะครับทอดในน้ำมันปาล์มนะครับที่ทอดซ้ำกันหลายๆรอบนะครับนอกจากจะได้ไขมันแล้วนะครับยังจะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ไม่ดีเข้าร่างกายด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดเรากินเป็นประจำนานๆนะครับทำให้หลอดเลือดเราแข็งตัวนะครับเลือดไปเลี้ยงไตได้ไม่ดีนะครับก็เกิดภาวะไตเสื่อมได้นั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับเราเอาปาท่องโก๋ไปจิ้มกับนมข้นหวานอีกครับนมข้นหวานทำมาจากอะไรครับทำมาจากนะครับก็คือเอานมสดนะครับมาระเหยเอาน้ำออกนะครับหลังจากนั้นก็เติมเอาน้ำตาลใส่ไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับมีทั้งความหวานเยอะมากๆบวกกับไขมันเนยนะครับที่ใส่ลงไปนะครับเพื่อให้รสชาติมันหวานมันอร่อยนั่นเองนะครับแล้วกินเป็นประจำนะครับน้ำตาลก็สูงนะครับไขมันเนยก็มีอีกนะครับก็จะส่งผลทำให้เป็นทั้งความดันและเป็นทั้งเบาหวานด้วยนะครับถ้าเป็นเบาหวานความดันคู่กันนะครับไม่เกินห้าปีติดต่อกันนะครับส่งผลทำให้ท่านไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้แน่นอนครับสอง กาแฟโบราณกาแฟโบราณคืออะไรครับก็คือกาแฟนะครับที่มันเหมือนกาแฟผมจะเรียกเป็นกาแฟถุงเท้าครับมันจะเป็นนะครับที่ดึงขึ้นไปที่เขาชักขึ้นมานะครับบางเจ้านะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือพอใส่กาแฟไปในถ้วยแก้วใช่ไหมครับตักนมข้นนะครับทีนึงเกือบครึ่งกระป๋องหรือครึ่งแก้วเลยครับแล้วคนนะครับหลายคนนะครับชอบมากเลยครับด้วยกาแฟแบบรสชาตินะครับหอมหวานมันนะครับแล้วไปกินคู่กับปาท่องโก๋ทอดอีกนะครับโอ้โหความดันท่านพุ่งกระฉูดแน่นะครับแล้วก็นอกจากจะเป็นความดันแล้วได้เบาหวานจากนมตามมาอีกและจะส่งผลนะครับทำให้หลอดเลือดแข็งตัวนะครับเลือดไปเลี้ยงไตได้ไม่ดีนะครับหลอดเลือดอักเสบนะครับโอ้ส่งผลตามมาอีกต่างๆมากมายนะครับสรุปนะครับกาแฟนะครับโบราณที่ใส่นมข้นเยอะๆนะครับแบบนี้อาจจะต้องนานๆกินครั้งหนึ่งหรือจะกินเป็นประจำนะครับอยากจะให้กินเป็นกาแฟดำแบบนี้จะดีต่อสุขภาพท่านเองครับ สาม น้ำผลไม้ น้ำผลไม้นะครับบางคนเนี่ยกินเป็นประจำทุกเช้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มนะครับหรือน้ำสตรอเบอรี่นะครับหรือน้ำแคนตาลูปหรือน้ำอะไรก็ตามนะครับที่เป็นน้ำผลไม้ที่เป็นกล่องๆนะครับคือเทกินเป็นประจำนะครับคู่กับอาหารเช้านะครับต้องบอกกันนะครับว่าน้ำผลไม้นะครับที่เรากินนะครับหนึ่งแก้วนะครับจะมีน้ำตาลสูงถึงยี่สิบสองกรัมนะครับแต่ในหนึ่งวันนะครับปกตินะครับเขาห้ามเรากินน้ำตาลเกินวันละยี่สิบสี่กรัมนะครับเจอน้ำผลไม้หนึ่งแก้วเข้าไปนะครับสูงถึงยี่สิบสองกรัมนะครับก็หมดโควต้าทั้งวันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปกินอย่างเงี้ยทุกๆเช้านะครับเกิดอะไรขึ้นครับก็น้ำตาลในเลือดสูงนะครับก็จะส่งผลทำให้ท่านมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้นั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดน้ำตาลในเลือดสูงแล้วส่งผลทำให้หลอดเลือดไตอักเสบนะครับเลือดนะครับไปเลี้ยงไตได้ไม่ดีนะครับเนื่องจากเกิดภาวะอักเสบในร่างกายนะครับก็ส่งผลทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังหรือบางคนนะครับกินเป็นประจำส่งผลทำให้นะครับท่านเกิดมีน้ำตาลในเลือดสูงเป็นโรคเบาหวานนะครับพอเกินห้าปีนะครับเป็นเบาหวานเกินห้าปีนะครับก็ส่งผลทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้นั่นเองครับฉะนั้นนะครับน้ำผลไม้นะครับก็ไม่แนะนำให้กินเป็นประจำทุกๆเช้านะครับถ้าท่านอยากกินผลไม้นะครับแนะนำให้กินผลไม้สดเป็นชิ้นๆดีกว่าครับแบบเป็นกินแอปเปิ้ลหนึ่งลูกหรือกินเป็นส้มไปเลยเป็นลูกๆอย่างนี้ดีกว่านะครับท่านจะได้น้ำตาลที่น้อยกว่าน้ำจากผลไม้เป็นกล่องนะครับและท่านยังได้กากใยนะครับช่วยเรื่องระบบขับถ่ายทำให้ร่างกายนะครับได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่ครบถ้วนด้วยครับสี่ ขนมปังทาเนยหรือขนมปังทาแยมนะครับหลายคนนะครับก็กินเป็นอาหารเช้าเป็นประจำนะครับขนมปังนะครับหนึ่งแผ่นนะครับก็คือจะเทียบเท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีนะครับแต่บางคนเนี่ยกินขนมปังหนึ่งแผ่นอะไม่อิ่มอยู่แล้วนะครับอาหารเช้าบางคนกินสี่แผ่นห้าแผ่นก็เทียบเท่ากับกินข้าว สี่ห้า ทัพพีเลยนะครับขนมปังนะครับก็ทำมาจากแป้งขัดขาวนะบางคนกิน สี่ห้า แผ่นทุกๆวันนะครับต่อเนื่องกันก็ส่งผลทำให้นะครับเกิดน้ำตาลสูงได้นะครับบางคนนะครับเอาขนมปังไปทาแยมด้วยนะครับทาแยมสตรอเบอรี่แยมส้มในแยมผลไม้นะครับนอกจากเขาจะมีผลไม้แล้วก็ยังมีน้ำตาลที่สูงอีกด้วยนะครับกินขนมปังด้วยทาแยมไปด้วยน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงปี๊ดกระฉูดอย่างนี้นะครับก็คือกินเป็นประจำต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลทำให้หลอดเลือดท่านอักเสบหลอดเลือดแข็งตัวเป็นโรคเบาหวานและส่งผลทำให้ไตเสื่อมได้และบางคนเอาไปทามาการีนอย่างเงี้ยมาการีนก็จะมีไขมันทรานอีกก็มีไขมันไม่ดีในร่างกายอีกหรือบางต่อให้กินไปทาเนยแบบเนยแท้ๆเลยนะครับก็มีปัญหาเรื่องไขมันสูงในร่างกายได้อีกนะครับนอกจากจะได้น้ำตาลแล้วยังจะได้ไขมันเกินอีกฉะนั้นนะครับใครกินขนมปังนะครับที่ทาเนยหรือทาแยมต่างๆนะครับทุกๆเช้านะครับก็อาจจะต้องระวังไม่ควรกินเป็นประจำทุกเช้าครับ ห้า โยเกิร์ตผลไม้นะครับหลายคนชอบกินเป็นอาหารเช้ามากๆนะครับต้องบอกกันนะว่าโยเกิร์ตผลไม้นะครับในโยเกิร์ตเขาก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยนะครับใครที่ชอบกินโยเกิร์ตผลไม้นะครับท่านลองพลิกดูนะครับก็คือท่านลองดูน้ำตาลที่อยู่ตรงข้างฉลากดูครับให้อ่านดูว่าน้ำตาลสูงขนาดไหนนะครับก็คือแต่ละยี่ห้อเนี่ยปริมาณน้ำตาลไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากกินโยเกิร์ตเป็นอาหารเช้านะครับก็แนะนำให้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับที่น้ำตาลไม่เกินสักถ้วยละห้ากรัมนะครับแบบนี้ก็จะกิน เป็นประจำทุกเช้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่กินโยเกิร์ตผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนะครับก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกินเป็นประจำต่อเนื่องนานๆส่งผลทำให้ท่านมีน้ำตาลในเลือดสูงและมีโอกาสเสี่ยงเป็นเบาหวานได้ครับหกข้าวเหนียวหมูปิ้งต้องบอกกันว่าเป็นอาหารเช้าที่หลายๆคนชื่นชอบมากผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแต่ไม่ควรกินเป็นประจำนะครับเนื่องจากว่าหมูปิ้งนะครับวิธีการทำหลายๆเจ้านะครับเขาก็จะเอาหมูนะครับมาเสียบสลับกับไขมันเป็นชิ้นๆนะครับบางเจ้านะครับผมเห็นนะครับใส่นะครับผงปรุงรสหมักไว้ทั้งคืนเลยครับใส่ผงปรุงรสเสร็จไม่พอนะครับใส่น้ำปลาลงไปด้วยใส่ซีอิ๊วขาวหมักลงไปด้วยแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับเพื่อตัดรสชาติความเค็มนะครับให้ไปหวานเค็มให้มันรสชาติกลมกล่อมอร่อยนะครับแล้วถ้าบางคนเนี่ยที่กินเป็นประจำนะครับนอกจากจะได้ไขมันจากหมูแล้วนะครับก็ยังจะได้โซเดียมจากเครื่องปรุงนั่นเองนะครับกินเป็นประจำนะครับก็จะส่งผลทำให้โซเดียมในร่างกายเกินนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้กินหมูไม้เดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับบางคนกินห้าไม้เจ็ดไม้สิบไม้ต่อหนึ่งมื้อนะครับหรือถ้ากินเป็นประจำต่อเนื่องนานๆนะครับไตก็ต้องขับเอาโซเดียมส่วนเกินนี้ออกเป็นประจำนะครับก็ส่งผลทำให้ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้นั่นเองฉะนั้นนะครับใครที่ชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมากนะครับก็ไม่ควรทานทุกวันเป็นอาหารเช้านะครับก็อาทิตย์หนึ่งกินสักหนึ่งครั้งถึงสองครั้งแบบนี้ก็ยังได้อยู่นะครับแต่ไม่ควรกินเจ็ดวันติดต่อกันแบบนี้ก็จะเสี่ยงทำให้โซเดียมเกินนะครับและเสี่ยงทำให้มีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้นั่นเองครับและนี่ก็คือหกอาหารเช้านะครับที่ไม่ควรกินติดต่อกันนานๆและกินต่อเนื่องกันทุกวันนะครับเพราะจะเสี่ยงทำให้ท่านมีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังได้นั่นเองนะครับถ้าเกิดอยากจะกินก็ให้กินสลับกับอาหารอย่างอื่นบ้างนะครับไม่ควรกินติดต่อและต่อเนื่องกันนานๆนะครับจะช่วยยืดอายุชะลอไตเสื่อมได้นั่นเองครับและผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามเรื่องหนังสือกินดีไตดีอายุยืนชะลอไตเสื่อมนะครับหรือชุดดูแลอาหารฟื้นฟูไตนะครับสามารถแอดไลน์มาที่ แอทเจลแปดสิบแปดที่ขึ้นหน้าจอนะครับ แอทเจลแปดสิบแปดนะครับแนะนำชื่อระยะโรคไตนะครับแล้วก็ท่านสอบถามเข้ามาเลยนะครับว่าจะอยากได้หนังสือกินดีไตดีอายุยืนช่วยชะลอไตเสื่อมหรือท่านอยากจะได้ชุดดูแลฟื้นฟูไตนะครับหรือจะปรึกษาเรื่องอาหารแล้วก็ปรึกษาเรื่องสุขภาพไตท่านสามารถสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอทเจลแปดสิบแปดได้เลยนะครับทางเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้กับทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเจลแปดสิบแปดแล้วด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับ